สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนคำยืมภาษาบาลีกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ บาลีมีสระทั้งหมด 8 ตัว ได้แก่ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอู สระเอ และสระโอค่ะ พยัญชนะแบ่งตามฐานที่เกิดเสียง มีทั้งหมด 33 ตัว โดยจัดเรียงเข้าไปในวรรค เรียกว่าพยัญชนะวรรคบาลี ดังนี้ค่ะ วรรคกะ คือฐานคอ กะ ขะ คะ ฆะ งะ วรรคจะ ฐานเพดาน จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ วรรคตะ ฐานปุ่มเหงือก ตะ ถะ ทะ ธะ นะ วรรคตะ ฐานฟัน ตะ ถะ ทะ ธะ นะ วรรคปะ ริมฝีปาก ปะ ผะ พะ ภะ มะ ต่อไปไปดูเศษวรรคกัน เศษวรรค คือ ยอยักษ์ วอแหวน ลอลิง รอเรือ หอหีบ สอเสือ ลอจุฬา และอัง วิธีท่องคือ ยักษ์ วิ่ง ลง เรือ หนี เสือ ลอจุฬา อัง ทั้งหมดพยัญชนะวรรครวมเศษวรรคมี 33 ตัวค่ะ ไปดูลักษณะการสังเกตคำยืมกัน บาลีนิยมใช้ลอจุฬา ได้แก่ กีฬา จุฬา ครุฑ โอฬาริก เป็นต้นค่ะ นิยมใช้ริ เช่น จริยา ภริยา สุริยะ อัจฉริยะ นิยมใช้ปฏิ เช่น ปฏิบัติ ปฏิญาณ ปฏิทิน ปฏิสนธิ หลักการสังเกตพยัญชนะวรรคบาลี ดังนี้ค่ะ ถ้าพยัญชนะวรรคแถวที่ 1 สะกด 1 และ 2 เป็นตัวตามได้ เช่นคำว่า ทุกข์ กอไก่ สะกด ขอไข่ เป็นตัวตาม คำว่า หัก ตอเต่า สะกด ถอถุง เป็นตัวตาม หลักการข้อที่ 2 ค่ะ ถ้าพยัญชนะวรรคแถวที่ 3 สะกด พยัญชนะแถวที่ 3 และแถวที่ 4 เป็นตัวตาม เช่นคำว่า พุทธ ทอทหารเป็นตัวสะกด ทอธง เป็นตัวตาม คำว่าอัคคี คอควายเป็นตัวสะกด คอควายเป็นตัวตาม หลักการข้อที่ 5 ถ้าพยัญชนะวรรคแถวที่ 5 สะกด พยัญชนะวรรคแถวที่ 1 2 3 4 และ 5 เป็นตัวตาม เช่น คำว่า สง งองูสะกด คอระฆังเป็นตัวตาม คำว่าสัญญา ยอผู้หญิงเป็นตัวสะกด ยอผู้หญิงเป็นตัวตาม คัมภีร์ มอม้าเป็นตัวสะกด พอสำเภาเป็นตัวตาม สำหรับการสังเกตคำยืมภาษาบาลีได้จบลงแล้ว เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ